สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆ FC ของเสี่ยเอกแฟนเพจหนึ่ง เสี่ยเอกแฟนเพจสอง หรือพ่อบ้านสายบันเทิงครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าพบพ้อกันคือเก่าทุกมื้ออยู่แล้วพี่น้อง มื้อนี้ ได้กะเพราหมู แซ่บๆผัดพริกแกงกะเพราหมู อ่ะ แซ่บคือเก่าลูก เบิดแล้ว กินปลาหมึกเบิดเป็นตัว
มันบ่มักให้เจ้าเอาปลาหมึกไปใส่หัวอาหาร มันบ่มีอารมณ์กิน มันสิกินเป็นบางเวลา
ก็มันเหลือแม่สีกมื้อวานแหม
ทางบ่ให้ใส่เลย บ่มักแปลกกัน
มันเรียกกินคือพอแท้วะ
เจ้าต้องเก็บออกมาเทื่อละชิ้นเอามาใส่มือเจ้าให้นางกิน
เรียกกินคือพอแท้ เนี่ย
คอยปาดหั่นหน่อยๆนะ โอ้เผ็ดแล้ววะ โอ้ห่วงเพื่อนนะ
มาครับ แซ่บๆเหมือนกันไหม
เดี๋ยวแม่เปิดแอร์ให้นอน เดี๋ยวเปิดแอร์ให้นอน นอนเล่นก่อน เดี๋ยวแม่เปิดแอร์ให้
เขากินข้าวอยู่ลูก ไปบ่ได้ดอก
ที่จังไดพอมันกินว่า มีแค่ของฝาก จังไดเจ้าก็บ่กินนำข่อยแล้ว เพิ่นสิตายกูกินข้าวผัด กับหมูอะ เพิ่นสิบ่เข้ากันแล้วเนาะเพิ่นว่า
นึกว่าไก่หมดแล้ว คือเนื้อมันสิขาวดี
มันบ่มีไก่
มีคือน่ะซื้อปีกกับน่องมาเลย
เจ้าซื้อ สั้นหมูเจ้านี่ก้อนซ้ำจานเนี่ย ปาดอีกสามเทื่อถึงจะหมดหมูก่อน
ว่าคันลงไปแล้วไป
ที่เกี่ยวดอกของเขา แม่พาไปแล้วมื้อเช้า
มื้อเช้าไปแล้ว
อืม
นี่ล่ะสาเหตุ บ่ปิดประตู ปล่อยมันเสียงไป
อืม
ปล่อยมันเสียงไปมันก็เมื่อย
บ่ได้ดอกข่อยปล่อยไปแล้วมันเอาแต่ใจมันจิไป สลอแต่ของเขา เมียมันก็มาแต่ตี 5
บ่ได้เดะ
มันนั่งเบิ่งเห็นนั่งเบิ่งอยู่เออไปส่องเบิ่งหน้าต่าง มันเป็นเด็กน้อย เขารู้แล้วว่าเขาหล่อนเงินสิเอาเงินเฮา
หาเงินกลับบ้านเติมน้ำมัน
หาเงินเฮ็ดรถใหม่ บ่ได้เติมให้มันดอก เฮ็ดรถใหม่แต่งคือจั่งเจ้าบ่จัก รถบ่ขูดก็สิบ่ขูดหมดจ้ะ
แต่งอย่างหยังล่างข้างหน้าไปเด้อ ขี่เข้าไปโลด
บ่
เขาแต่งครบวงจร
บ่มีเงิน หาเงินแมวมา หากินนำแมวเลยเดี๋ยว คิดว่าจั่งใดซื้อ มาตัวใหญ่ต้องชัดๆได้อันน้อยมันบ่เห็นคัก
อันน้อยก็เห็นคือกัน
เห็นมันบ่ชัด แบบว่ามันเบิ่งอันน้อยแล้วมันเห็นแล้วมันเลยไปซื้ออันใหญ่มา อันใหญ่นี่คือหันดากออกมาเลยแม่นบ่
กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องจิ๋วเขาเรียก
แล้วอันหน้าอันหลังตัวใหญ่มันสิหันออกมาทางนอก ตัวน้อยก็สิส่องมา เคยลูกข่อยง้อยโสดโปดอยู่ทั้งกระโปรงอะ
คิดว่าเราบ่ทันแน่นอนเพิ่น คิดว่าเรานี่บ่รู้ติ
ตลาดแต่มันไง เขาสิกินข้าวเขาบ่ได้ไปกินข้าวข้างนอกกับมันแล้วล่ะ
คิดว่า iPhone ข้อยก็บ่รู้จัก คิดว่าข้อยบ่เคยใช้ติเนาะ
พวกกินก็บ่อยู่ดี เพราะว่าซุ่มกินบ่อยู่ดี อีตาสองเข้าปลาเบียร์
เบิ่ง เบิ่ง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  จะพูดทำไม
ลืมข่าว ไม่ไปไม่ไป
พาดพิง
ไม่ จังดังขึ้นดังขึ้นแท้ไหม ได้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 เดี๋ยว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 
ไปเปิดแอร์ขังไว้ในเฮียน ขังไว้ด้วย เป็นแนว
ไปแม่เปิดแอร์นี่หนีว่ามือเลยตั้งแต่เด็กมาเถอะมันว่างมันเลยไปตีเลยหมา
มามา มา
มาเจ้า มา แม่นอนแล้วนะ
ไป โยก ไป
เอาไหมเร็วๆจะนอนหรือไม่นอนแม่ปิดประตูแล้วนะ
ไป
ปิดประตูแล้วนะ
ไปเร็ว
นอนไหม
ไปไปนอน
นอนหรือไม่นอน
เข้าไป
แม่ถามก่อนจะนอนหรือไม่นอน
เอ๊ะเอ๊ะ ไปนอนเลย
ลุกมา มาบักขาวมาแล้วอ้วนคุณบักขาวมาอ้วนไอ้ขาวมา
ไปเร็วๆลูกไป
มาเร็วๆ จบไม่จบเลยจบเตาไม่เราเหลือเลย
เปิดเข้าเปิดเข้าไป นอน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่นอนใช่ไหม นอนสาย กินเขา
สายตากับหน้าตา
คนละอย่างเลย
ไปลูกไป ไปเร็ว ไปละ ไปไปไม่ไป
พ่อก็จะพูดเหมือนแม่เลย บอบอบอ
เร็ว ไป
มันง่วงแง่อีหลีได้มึง คู่มือมันสินั่งแบบเซ้ยอยู่เทิงโต๊ะท้องกองบ่สั่นก็นอนอยู่พื้น จะเอายังไง จะง่วงไหม แม่บอกว่าไง
มันก็หูได้เลยนะ
ไปนอนเลย ไปนอนแม่ ไปนอน บอกให้ไปนอน เข้าบ้านเลย เข้าบ้าน มา เข้าบ้าน
โอ้หลาย
เร็วๆแอร์เปิดให้แล้วเข้าไป
หูว่าสิถูกแสก
เร็วๆ เดี๋ยวแม่ปิดประตูหนึ่ง อย่าปิดเด้อ สอง นอนลงมานอนขึ้นไป นอนถ่ายอยู่นี่เขาไปกินข้าวก็นอนขึ้นไปนอนเลย
หูว่าสิถูกแสก
จังฉันมันก็บ่ได้ดอกเกียถ้าเป็นคนสิซ้ำได้ ขนาดแมวด้วยนี่ อุ้ยไปเฮ็ดกรรมเฮ็ดเวรหยัง ฮ้อน ฮ้อน มันเป็นเหี้ยไว้คือขวดดอก อย่าให้กูได้อันนี้นะ
ถ้าเจ้าเปิดหลังบ้านบ่ได้เลย ฮ้อนเข้ามา ต้องเปิดแอร์วะ
ก็เปิดดอก
ไปหลังบ้าน
นอนหรือยัง แม่เข้ามาแล้วเด้
พี่น้อง ตอนแรกก็บ่ได้เผ็ดเลย ถือว่ากินได้
นอนดี นอนเลย ยายกับคนสิจะได้กินยากหลาย
แซ่บ
รีบไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ มื้อนี้ยังมีถุงเท้าใส่อยู่แม่นบ่
มีอยู่ โอ้ย
ยิ้มบาย ยิ้มเข้ามา
ทำไม
บ่ได้เลยจะมานั่งขี้ดื้อ ดูน้ำหาแซ่บ เพ้อๆนั่งกิน มาสิแม่นแม่น
กินถั่ว จะอิ่มเข่ากินถั่ว แซ่บ ต้นบัว กระเด็นกระดอนเลยแบบ เดี๋ยวมัวถั่วไป กระเด็นกระดอน แอบไปเอากันเด้อ จักหน่อย
เปิดลมนะ
เฮ้ย หายไป เอ้ย แซ่บเลย โอ้ยบ่ว่า คักขนาด สุดยอด ผมบอกเลยว่าสุดยอด มันเป็นแนวได้วะ แต่เราเนี่ย ออกมาหาอ้ายจักคราวได้บ่ อ้ายสินั่งรอ เดี๋ยวไปนอนแล้ว มันเบิดซะ พอกระเทือน ไอ้ยะ ไอ้ยะ เป็นไง คักบ่ นอนแอร์เย็นๆ นอน เหนื่อย ของแท้ ตัว
ไปอาบน้ำก่อนนะ
นอน คือเงียบ โอ้ย ก็ลูกข่อยมันก็คือข่อย ลูกเป็นแมวคือกัน
งอแงก็งอแงเลย
งอแงใส่ผมซื่อๆ แงแงแงแต่ละมื้อ โอ้ แซ่บนะพี่น้อง แซ่บหลาย จักแซ่บนะ สิไปนอนอยู่บัดนี้นี่ สิได้ลาพี่ลาน้องไป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องทางการติดตาม ช่องทางการติดต่อ ช่องทางการรับชม บ่ว่าสิเป็น YouTube ทาง YouTube ก็ดี มะเหมี่ยวน้อย Channel ทาง TikTok ก็ดี เอก4510 แล้วก็ สองแฟนเพจเนาะ เสี่ยเอกแฟนเพจ 1 กับเสี่ยเอกแฟนเพจ 2 โปรไฟล์กะพ่อบ้านสายบันเทิง ซึ่งตอนนี้กะผู้ติดตามกะอยู่ที่ 10,000 ซับ เกือบหลายช่องอยู่ ช่องหลายๆช่องผมกะมีมื้อลงมื้อบ่ลงเนาะ ลงคลิปกะเฮ็ดปะปนกันไป บ่ว่าสิเป็นบางมื้อคลิปเรียว บางมื้อผมก็ลง บางมื้อผมก็บ่ลงเนาะ ส่วนช่องพ่อบ้านเนี่ย แทบบ่ได้ลงคลิปเลยช่วงนี้ ผมมาเน้นช่องของแฟนเพจเสี่ยเอกแฟนเพจ 2 ผมสิลงมื้อละสองคลิปเป็นขั้นต่ำ ผมก็ลงเป็นเช้ากับแลงเนาะ จั่งเช่นคลิปที่ผมสินำเสนอออกไป หลังจากที่จบนี่ผมก็สิอัปโหลด มันก็สิไปโผล่ ผมอาจสิตั้งเวลาอยู่ประมาณช่วง 6 โมงเช้า หรือว่า 6 โมงแลง เพราะว่าคลิปผมจะออนตอนเวลาดังกล่าวที่ผมได้แจ้งไป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์ หรือว่ามือใหม่ที่ผ่านการสร้างรายได้เนาะ บ่ว่าสิเป็นคลิปสั้นก็ดี คลิปสตรีมก็ดี หรือว่าโปรแกรมต่างๆ เครื่องมือต่างๆ ที่เพิ่นให้มาก็ใช้ให้มันเกิดคุณค่า ใช้ให้มันเกิดกำลังทรัพย์ แล้วก็ให้มันผ่านคำเว้าของ เฮาบ่สามารถห้ามคนได้ เฮาบ่สามารถห้ามเขาบ่เบิ่งคลิปเฮาได้ ทุกคนอาจสิเห็นแล้วก็อาจสิเลื่อนผ่าน ทุกคนเห็นแล้วอาจจะบ่แฮปปี้กับคลิปของผม คลิปของหลายๆคนก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้นั่นก็คือการลงคลิปวิดีโอ เพราะว่าผู้ที่เพิ่นสร้างรายได้ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่บ่เซา ผมก็มีไอดอลหลายคน หลายคนต่อหลายคนก็ยังบ่เอ่ยนามดอก เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปมาเอ่ยนามอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง ผมก็ออกกะมาตั้งแต่ 8 โมงเนาะ ฮอดบ้านก็ประมาณ 8 โมงครึ่งถึง 9 โมง ก็ถ่ายคลิป กลับมาก็ถ่ายคลิป เฮ็ดหยังใช้ชีวิตประจำวันถ่ายคลิปโน่นนี่นั่น ถ่ายซุมื้อล่ะ ถ่ายไปแล้วก็เก็บไว้ พอแต่เก็บไว้แล้วก็ไปลงอัปโหลดนี่ ผมก็สิลงอาศัยว่าใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่แรง หรือว่า Wi-Fi ที่แรง เอามาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า ถึงยอดวิวมันจะบ่ได้สูง แต่ถามว่าปล่อยคลิปไปแล้วก็ยังสามารถรับรายได้ สามารถสร้างรายได้อยู่คือเก่า นั่นก็คือโฆษณาในสตรีม นั่นคือรายได้ของการทำคลิปวิดีโอ พี่น้องเห็นโฆษณา นั่นล่ะคือรายได้ของเรา พี่น้องเห็นการส่งดาว นั่นคือรายได้ของเรา หรือพี่น้องเห็นเวลาผมไลฟ์สดแล้วมีโฆษณา นั่นคือรายได้ของเรา พี่น้อง แม่น รายได้สิเพิ่มขึ้นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง รายได้สิลดลงก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง ผู้ติดตามสิน้อยสิหลายก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องคือเก่า ก็อย่าลืมช่องน้อยๆ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมเข้ามารับชมคลิปกันหลายๆ อย่าลืมเข้ามาแชร์คลิป มาเบิ่งคลิป มาคอมเมนต์คลิป แล้วก็มาเป็นกำลังใจ รวมกระทั่งมาติดตาม ให้ผมได้นำเสนอผลงานดีๆ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า เฮ็ดให้เบิ่งบ่อยู่บ่เซา อยู่ชาตินี้ล่ะ บ่ได้ว่าให้มาเบิ่งได้ตลอดรอด 24 ชั่วโมง ว่างเห็นคอมเมนต์ ว่างเห็นแชร์ ส่ำนี้ผมก็มีแฮงแล้วล่ะครับ ในนามของเสี่ยเอแฟนเพจ 2 เนี่ย ผมก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิบ่มีเวลาโหลดคลิปพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ